สวัสดีอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ผมนายณัฐพรบุญเฮงรหัส 5010663077 ครับจะมาขอเสนอความฉลาดทางอารมณ์ครับ ความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ Quotient นะครับก็คือการใช้ชาวอารมณ์แล้วก็การใช้ความสามารถในการตระหนักรู้แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อผู้อื่นครับก็คือการสร้างแรงจูงใจในการบริหารและก็จัดการทางอารมณ์ครับ IQ ก็คือความฉลาดทางอารมณ์ที่ใช้ความคิดและการใช้เหตุผลในการคำนวณส่วน EQ ก็คือการใช้ความรับรู้ทางอารมณ์แล้วก็ตระหนักรู้ของผู้อื่นว่าผู้อื่นต้องการอะไรแล้วก็ตัวเองต้องการอะไรนะครับ แล้วก็ในเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ EQ ก็ได้สร้างความเชื่อและมุมมองต่อหลักสูตรความสำเร็จหลายเรื่องครับตั้งแต่คนเก่งแล้วก็คิดเก่งในการดำเนินชีวิตเก่งแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งครับ นอกจากนี้นะครับ EQ ยังมีบทบาทในชีวิตประจำวันไม่ว่าชีวิตทำงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวนะครับก็คือชีวิตครอบครัวก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า EQ นี้จะเพิ่มพูนทักษะการเข้าใจเสริมสร้างทางด้าน EQ เพื่อฝึกฝนในการเก็บอารมณ์แล้วก็ปรับปรุงอารมณ์ที่เวลาอยู่ในกับครอบครัวนะครับ ต่อไปนะครับความฉลาดทางอารมณ์ครับก็มี3ด้านแข่งกันครับด้านแรกคือด้านดีนะครับด้านดีก็คือการควบคุมอารมณ์ ให้ตัวเองรู้ว่าความต้องการตัวเองนั้นรู้จักยังไงแล้วก็ผู้อื่นรู้จักยังไงต่อไปคือด้านเก่งครับด้านเก่งก็คือการความสามารถในการเพิ่มแรงจูงใจในการตัดสินใจแล้วก็แสดงออกอย่างมีประสิทธิภาพในการทำให้เกิดงานประสบความสำเร็จได้รวดเร็วแล้วก็คล่องตัวนะครับ ความสุขครับหัวข้อสุดท้ายก็คือ การดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขไม่มองโลกในแง่ร้ายนะครับ ต่อไปนะครับปัจจัยที่ส่งผล ต่อการแสดงออกทางอารมณ์ครับอันแรกก็คือโครงสร้างชีวเคมีหรือว่าพันธุกรรมที่ทุกคนก็ได้มาจากพ่อแม่แล้วก็ พี่น้องครับอันที่สองคือการเลียนแบบบุคคลใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่หรือว่าบุคคลที่เราอยู่ใกล้เรารู้สึกประทับใจในความการกระทำของเขานะครับอันที่สามก็คือประสบการณ์บางอย่างตั้งแต่วัยเด็กนะครับก็คือการปรับตัวเข้าหาหรือว่าการยึดติดกับบุคลิกภาพของตนที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ต่อไปก็คือ EQ นะครับ EQ ก็คือความสามารถในการรู้อารมณ์ของตัวเองก็คือการปรับตัวว่าตัวเองต้องการรู้สึกอย่างไรแสดงออกไปแล้วก็ส่งอารมณ์ให้ผู้อื่นรับรู้ได้อย่างชัดเจนนะครับต่อไปก็คือข้อ2ครับการอธิบายอารมณ์ตัวเองนะครับก็คือตัวเองมี EQ ว่าใช้ EQ ในการปรับตัวว่ากับคนรอบข้างว่าคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะมีอารมณ์อย่างไรเราควรปรับตัวกับคนรอบข้างให้เข้าใจกันเสมอเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ข้อ3คือการบริหารอารมณ์ของตัวเองนะครับก็คือการรู้จัก อดทนอดกลั้นนะครับไม่ปล่อยอารมณ์ให้เกิด จนมากเกินไปแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเขาเกิดความลำบากใจนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ ข้อ4นะครับก็คือความสามารถที่ทำให้ตัวเองดูมีพลังก็คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วก็กระตุ้นสิ่งที่อยากทำเช่นสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการให้ได้ A ก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ ข้อ5นะครับก็คือการเข้าจิตใจถึงผู้อื่นนะครับ ก็คือความรู้สึกที่มีต่อผู้อื่นในการเอาใจใส่กับผู้อื่น แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็เผื่อบางคนอาจจะมีความท้อแท้เราก็อาจจะให้กำลังใจนะครับ ข้อ6ก็คือความรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่นก็คือไม่พูดรุนแรงหรือว่าทำให้ผู้อื่นรู้สึกเสียใจนะครับ ต่อไปก็คือ คน EQ ที่มีรับการฝึกฝนมาตั้งแต่ระดับครอบครัวส่วนตัวแล้วก็สังคมนะครับครอบครัวครับอย่างแรกคือต้องให้ความรักความอบอุ่นอย่างเต็มที่แล้วก็มีเหตุผลปลูกฝังจิตสำนึก ต่อผู้อื่นแล้วก็ชีวิตนะครับ แล้วก็บุคคลนะครับก็คือไม่เพิกเฉยต่อความการเรียนรู้ ไม่เพิกเฉยต่อการเรียนรู้ รู้จักฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ปล่อยวางครับ รู้จักการให้อภัยนะครับ ต่อไปข้อ3คือสังคมนะครับ ก็คือ รวมกิจกรรมที่ให้ EQ ได้ดีเช่นการรับฟังดนตรี การผ่อนคลายทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็การ ไปช้อปปิ้งอะไรเป็นต้นนะครับ ต่อไปก็คือ EQ ช่วยอะไรได้บ้างครับ EQ นะครับ จะรู้จักทางอารมณ์อย่างเหมาะสมก็คือ เพิ่มความรู้เป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ ในระดับบุคคลนะครับ ความ EQ นี้จะให้ความสุขความเบิกบาน แล้วก็ให้ชีวิตไม่เครียดนะครับ แล้วก็ส่งผลให้มีความแข็งแรงด้านภูมิต้านทานนะครับ ต่อไปก็คือด้านครอบครัวนะครับ ครอบครัวก็คือจะช่วยเพิ่ม ความใกล้ชิดนะครับ กระชับความสัมพันธ์ให้รู้จักเห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็ลดความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ ต่อไปคือการทำงานครับ การทำงานก็คือช่วยบรรยาย ช่วยบรรยากาศให้บรรยากาศในการทำงาน เช่น การทำงานอยู่ร่วมกันอย่างกับผู้อื่นนานๆก็ต้อง ทำให้รู้สึกว่าอยากทำงานด้วยตลอดเวลานะครับ ต่อไปก็คือพุทธศาสนาสุภาษิตได้กล่าวไว้ว่า ความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า EQ นะครับไว้ว่า ได้หมายความว่าการเป็นการใช้ควบคุมอารมณ์พร้อมกับปัญญาให้ใช้ออกมาอย่างมีเหตุผล แล้วก็แสดงออกมาอยากให้ผู้อื่นแต่ละบุคคลเข้าใจในแต่ละสถานการณ์อย่างชัดเจน แล้วก็ไม่ประพฤติปฏิบัติที่แบบขาดสติ หรือว่าทำอะไรที่มันขาดปัญญานะครับ ถ้าเกิดคนมี IQ แล้วก็จะกำกับชีวิตให้คนเดินทางไปในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่2นะครับก็คือการเลือกอาชีพนะครับ การเลือกอาชีพนะครับก็จะมีหัวข้อดังนี้นะครับ การเลือกอาชีพนะครับ หัวใจหรือว่าความหมายของมันก็คือการตัดสินใจในการเลือกอาชีพที่เพื่อนๆจะออกไปทำงานต่อไปนะว่าจะเป็นการทำงานอย่างไง ทุกคนจะต้องรู้จักว่าตัวเองเป็นคนนิสัยยังไง แล้วก็ มีหน้าที่การงานว่าหน้าที่การงานนี้จะให้ความเจริญก้าวหน้า แล้วก็ไม่สร้างความเบื่อหน่ายกับตนเอง เมื่อทำไปนานๆ ต่อไปครับก็สิ่งสำคัญในการเลือกอาชีพครับก็มีปัจจัยทั้งหมด2ประการก็คือปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในครับ ปัจจัยภายนอกข้อแรกก็คือแนวโน้มของตลาดแรงงาน แนวโน้มของตลาดแรงงานก็หมายถึงปัจจัยทางทั่วๆไปของ อุตสาหกรรมในประเทศนะครับว่าโรงงานปัจจุบันต้องการอะไร แล้วก็โรงงานต้องการอนาคตต้องการให้มีอุตสาหกรรมอะไรเพิ่มขึ้นครับ ต่อไปก็คือลักษณะงานครับ ลักษณะงานก็คืองานที่ทำประจำแล้วก็มีลักษณะงานเป็นยังไง ถ้าเกิดทำประจำก็ต้องไม่สร้างความเบื่อหน่ายให้กับตนเอง แล้วก็จะต้องรู้จัก ถ้าเกิดทำเกี่ยวกับตัวเลขก็ต้องรู้จักปรับตัวให้ กับมันได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าเกิดทำงานด้านวิศวกรรมก็ต้องรู้สึกความอดทนแล้วก็ไม่ขี้บ่นแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปครับ ต่อไปครับข้อ3คือสภาพแวดล้อมของงานครับ สภาพแวดล้อมของงานก็เช่นพวกบรรยากาศสถานที่ทำงานภายนอกก็คือเช่น ความร้อนความชื้นเปียกฝุ่นละอองโรงงานสารมีพิษนะครับ ต่อไปก็คือคุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพก็คืออายุครับต้องอยู่ในช่วงอายุที่ทำงานไม่แก่เกินไป แล้วก็ไม่อยู่ในวัยเกษียณนะครับ ต่อไปก็เพศ เช่น เพศก็คือประมาณว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพทางวิศวกรรมส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นคนทำมากกว่าเพราะว่าจะมีความอดทนมากกว่าผู้หญิงครับ ต่อไปก็คือการเข้าประกอบอาชีพ การเข้าประกอบอาชีพก็คือ การเข้าประกอบอาชีพก็คือการรู้จักกับนายจ้างว่านายจ้างมีการรับสมัครงานยังไง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการประกอบอาชีพอิสระก็ต้องรู้ว่ามีการดำเนินการทางธุรกิจว่ามีผลประโยชน์มากน้อยเพียงใด ต่อไปก็คือรายได้นะครับ รายได้ก็คือการให้อาชีพนั้นๆว่ามีการเฉลี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ทำต่อวันได้เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันจะไม่ทำให้เราสิ้นเปลืองแรงงานแล้วก็ชั่วโมงมากเกินไปครับ ต่อไปก็คือความอันที่7ความก้าวหน้า ความก้าวหน้าก็เป็นส่วนสำคัญสำหรับทุกคนนะครับที่จะทำงานต่อไป เพราะว่า เช่นการก้าวหน้าสมมติว่าอาชีพในการทำงานก็ถ้าเกิดทุกคนก็ต้องหวังในการทำงานให้มีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าอยู่นานๆไปคงไม่อยากให้แบบอยู่ที่เดิม ก็คือต้องการให้มีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งงาน ซึ่งให้ดำเนินงานต่อไปในแบบด้านเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเลื่อนเงินเดือนต่อไป อันที่ 8 ก็คือการกระจายให้ผู้ประกอบอาชีพครับ การกระจายให้ผู้ประกอบอาชีพก็คือ กระจายให้ผู้ประกอบอาชีพมากน้อยเพียงใดหรือว่าเราไปถึงทุกจังหวัดของทั่วประเทศหรือเปล่าหรือว่าจะมีการกระจายทางไปทางต่างประเทศด้วย แล้วก็ผลดีหรือผลเสียของการประกอบอาชีพข้อดีของเสียในแต่ละอาชีพก็คือ ข้อดีของเสียนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคล แล้วก็การทำงานแล้วก็ปัจจัยความเบื่อหน่ายแล้วก็ความมั่นคงทางอาชีพนะครับ ต่อไปครับประการที่2คือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในครับ ปัจจัยส่วนบุคคลก็จะมีทางด้านความสนใจ บุคลิกภาพ สติปัญญา ความถนัด ทักษะแล้วก็ผลสัมฤทธิ์แล้วก็ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ส่วนปัจจัยที่เกี่ยวกับโครงสร้างและค่านิยมก็คือค่านิยมทั่วๆไปเกี่ยวกับงานที่ส่วนใหญ่เขานิยมทำกันแล้วก็มีชื่อเสียง แล้วก็จุดมุ่งหมายในชีวิตก็คือ เราต้องการจะเป็นอะไรในอนาคตนะครับ แล้วก็การรับรู้เกี่ยวกับเกียรติยศแล้วก็ชื่อเสียงก็คือต้องการมีหน้าที่ยังไง ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลว่า ข้อมูลในการทำงานเราต้องทำด้านใดบ้างนะครับ ต่อไปเราจะทราบได้อย่างไรว่า อาชีพไหนเหมาะสมกับตัวของ นักเรียนแล้วก็ของเราทุกคนนะครับก็คือว่า คนเราจะมีความถนัดในความสนใจที่อาชีพที่แตกต่างกันก็ขึ้นจาก วิถีชีวิตแล้วก็อุปนิสัยของแต่ละคนนะครับ เช่น บางคนก็สนใจในทางด้านวิทยาศาสตร์ บางคนก็สนใจในทางด้านดนตรี หรือว่าบางคนก็สนใจในการช่วยเหลือ ติดต่อช่วยเหลือประชาชนทั่วๆไปนะครับ ก็คือข้อสำคัญก็คือทุกท่านนะครับต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเองต้องการทำอาชีพอะไร แล้วก็ มีนิสัยอย่างไร แล้วว่าดูว่างานที่ท่านลงไปสมัครนั้นมีความตรงกับสายงานในอาชีพ แล้วก็น่าสนใจเกี่ยวกับอุปนิสัยของท่านอย่างหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับก็ ก็คือปัญหาก่อนการตัดสินใจของผู้สมัครแล้วก็นักเรียนแล้วก็ นักศึกษาทุกท่านนะครับก็คือข้อหนึ่งนะครับก็คือยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกอบอาชีพขาดทักษะหรือว่าขาดความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของงานอันนั้นนะครับ แล้วก็ข้อ2คือนักเรียนต้องมีความช่วยเหลือเกี่ยวกับต้องการคำปรึกษาจากอาจารย์ หรือว่าต้องการการศึกษาจากคนที่รู้จักในอาชีพนี้ ว่าถ้าอยู่นานๆไปแล้วอาชีพนี้จะมีความก้าวหน้าหรือว่าจะมีเงินเดือนยังไงต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนก็คือจะต้องรู้ขีดจำกัดคือสติปัญญาของตัวเองว่าตัวเองนั้นเหมาะกับอาชีพนี้หรือไม่ถ้าเกิดอาชีพไหนที่ต้องการความสติปัญญาสูงๆต้องการความรอบคอบสูงๆก็เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับต่อไปคือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับ นักเรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในสาขาวิชานั้นๆเป็นทุนเดิมนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเข้าใจในเนื้อหาของงาน แล้วก็ทำให้เรา ง่ายต่อการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็คือสรุปหลักการเลือกอาชีพนะครับ สรุปหลักการเลือกอาชีพนะครับ ทุกคนก็ต้องอย่างแรกคือต้องรู้จักตัวเองให้ดีซะก่อนว่า ตัวเองเนี่ยนะครับมีนิสัยมีความรู้แล้วก็มีความถนัดแล้วก็มีความสามารถทางด้านไหนนะครับ แล้วก็มีสุขภาพหรือว่าอดทนแข็งแรงกับงานอันนั้นหรือเปล่า แล้วก็เหมาะสมกับฐานะเศรษฐกิจทางครอบครัวหรือเปล่า ข้อ2ก็คือมีความรู้เข้าใจเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆอย่างแท้จริงว่าอาชีพนั้นนะครับ จะมีความก้าวหน้ามั่นคง แล้วก็มีรายได้ต่อตัวเองเนี่ยพอเพียงหรือเปล่านะครับ กลุ่มกับผมขอจบการรายงานแค่นี้นะครับ